จูโน่ จูโน่จูโน่จูโน่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมแอร์กิ Channel นะครับหลังจากที่แบบหายไปนานมากต้องบอกว่าหายตลอดหายทุกเดือนหายทุกปีเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะได้เห็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวของแอร์กิจริงๆก็เพิ่งรับหมาลูกหมามานานแล้วนะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันสักทีนะเพราะงั้นคลิปนี้ก็เลยถือโอกาสเปิดตัวหมาใหม่ทั้งสองตัวนะครับพร้อมกับบ้านหลังใหม่คือบ้านน่ะหมาสองตัวตัวนั้นยังไม่เห็นบ้านเลยนะฮะแต่หมาชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับและนี่ก็คือนี่นะครับเป็นบ้านของน้องหมานะที่แบบว่ายังไม่ได้ประกอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบบ้านจริงๆบ้านมันก็เป็นสำเร็จรูปอยู่แล้วแหละมันก็เป็นผ้าที่แบบเราแค่แบบเอาหลังคา มาแปะหลังคาอย่างนี้ฮะแล้วก็มีหมอนใส่เข้าไปข้างใน แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวผมขอติดหลังคาก่อนแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่า ด้านไหนเป็นด้านไหนไหนลองซิน่าจะด้านนี้
Few moments later.
กว่าซิปจะเข้ามาได้นี่มันยากเลยนะทุกคนดูตรงนี้ประกอบหลังคาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องแบบว่ารูดซิปมันแค่นี้ฮะยากตอนที่แบบว่าเสียบเข้าไปหมาเริ่มตะกุยประตู นะฮะได้ยินเสียงคือหมาเริ่มตะกุยประตูแล้วนะฮะทำบ้านให้เสร็จก่อนนะฮะเราจะเซอร์ไพรส์น้องหมากันเดี๋ยวน้องหมาน่าจะได้เห็นแล้วนะฮะว่าบ้านหลังใหม่เนี่ยมันต้องแย่งกันนอนนะบ้านหมา ที่แบบ เรียบร้อยผมได้แล้วฮะบ้านของน้องหมา มาดูดีกว่าฮะว่าถ้าหมาเห็นบ้านหลังนั้นนะฮะเราจะเอาตัวไหนมาก่อนดีแต่ตัวที่ตะกุยน่าจะเป็นง่ำๆน่าจะเห่าลั่นเลย เอาอุ๋งอุ๋งมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าหมาจะตื่นเต้นแค่ไหนนะฮะอุ๋ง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 มานี่อุ๋ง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 มาแล้ววิ่งมาหาเลย อุ๋งอุ๋งตัวนี้เป็นหมาปอมตัวเมียนะครับผมอายุประมาณ9 เดือนแล้วนะครับผมตัวที่แบบว่าน่ารักมากประจบเก่งมากเลย อุ๋งเห็นแล้วรู้หรือเปล่าว่านี่คืออะไรน่าจะรู้แล้วนะครับว่านี่คือบ้านของอุ๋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 งดูนี่ หมาจะสนใจบ้านที่เราประกอบไหมอุ๋งเข้ามาเร็วเข้าไปเข้ามาเร็วเข้ามาในบ้านไม่กล้าเข้าดมเข้าข้างในไม่เข้าวิ่ง วิ่งไปแล้วอุ๋งอุ๋งมานี่ อุ๋ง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 กระโดดไปเรื่อยเลยสงสัยต้องหาอะไรมารอนี่คือบ้านของอุ๋งอุ๋งอุ๋งมานี่ นี่ เข้าไปเข้าไปเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอีกนักตกตักโอ้ย ไม่สนใจบ้านเลยวิ่ง อุ๋งอุ๋งโอ้ยกระโดดไปแล้วอะไรเนี่ย ไม่ได้สนใจบ้านเลยแม้แต่น้อยมีเสียงหมาแบบอีกตัวหนึ่งด้วยนะก็คือแบบเจ้าง่ำง่ำนะฮะตัวนั้นคือไม่ยอมแล้ว อุ๋งตัวนี้บ้าน อุ๋ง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 เข้าบ้านเข้ามาในนี้หรือว่าบ้านมันเล็กเกินไปสำหรับหมาหรือเปล่าแต่ผมว่ามันน่าจะเข้าไปได้นะดูว่าอันนี้คือเข้ามาได้อุ๋งมา เข้าไหมเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าไป เมื่อกี้เหมือนจะเข้านิดนึงไหมแต่เจ้าอุ๋งอุ๋งนี่ใจไม่อยากแบบไม่อยากมีบ้านนะเหมือนสงสัยว่านี่คืออะไรนี่เข้ามารู เข้ารูนี่โอเคอุ๋งไม่เข้าบ้านนะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอีกตัวหนึ่งเจ้าง่ำง่ำจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวลองแบบเอาง่ำง่ำมาดูบ้านดีกว่าอุ้ยอะไรเนี่ย มานี่อุ๋ง อุ๋งขึ้นมา สรุปคืออุ๋งไม่อยากได้บ้านนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้เป็นง่ำง่ำตัวผู้นะง่ำง่ำมานี่มา ตัวนี้เอ้ยตัวนี้แบบไม่สนใจเราแต่แบบมาที่บ้านเอาวิ่งง่ำง่ำตัวนี้วิ่งคึกสนใจตัวนี้ดูจะสนใจบ้านนะ ง่ำง่ำอีกตัวหนึ่งตะกุย ง่ำง่ำมานี่ ง่ำง่ำนี่จับกันตัวนี้คือ ให้ทุกคนเห็นใกล้ๆก่อนนี่เป็นง่ำง่ำตัวผู้นะฮะอายุก็ประมาณ9 เดือนเหมือนกันนะเป็นน้องของอุ๋งอุ๋งแต่ว่าตัวนี้แบบตัวเล็กแล้วก็แบบดื้อแล้วก็คุมไม่ค่อยอยู่ อย่างกับตุ๊กตาหมีคือแบบหน้าฟูตัวแบบสั้นไปหมดแล้วก็แบบว่าขนฟูมากมาง่ำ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 ดูนี่ เข้าไปแล้ว สงสัยเราจะได้เจ้าของบ้านแล้วแหละนะดูเหมือนอุ๋งอุ๋งจะไม่สนใจบ้านเลยแต่ว่าง่ำง่ำเข้ามาในบ้านแล้วฮะ เข้าไปแล้วเราจะยกบ้านดีไหมสงสัยง่ำง่ำน่าจะแบบว่าชอบบ้านหลังนี้นะถ้าที่กับอุ๋งอุ๋งแล้วง่ำง่ำน่าจะชอบดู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 มุดมุด นี่มันคือบ้านไม่ใช่ตุ๊กตาเข้าไปเข้าไปเข้าไปฟัดอยากกัดเข้าไป มันคือบ้านเจ้าง่ำง่ำผมว่าไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้จะอยู่รอดหรือเปล่าถ้าเกิด เจ้าง่ำง่ำเล่นน่ะดูเหมือนจะชอบนะแต่ไม่รู้ว่าจะชอบในที่นี้คือจะเอาเป็นที่อยู่หรือว่าจะแบบ ขุด <laughs> ขุดกระจุยเลยเป็นไงง่ำง่ำอยากได้หรือเปล่าบ้านหลังนี้ อย่าทำพังนะกระโดดดึงดึง กระโดดดึงดึงสรุปคือตัวที่แบบได้ประเดิมบ้านหลังนี้เป็นตัวแรกก็คือเจ้าง่ำง่ำแต่ว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดแบบวางบ้านไว้แบบให้แบบเจ้าหมาพวกนี้อยู่จริงๆอ่ะมันจะแบบเละหรือเปล่าหรือว่าจะใช้อยู่อาศัยเนี่ยเข้าไปแล้ว ตอนกลางคืนก็อาจจะเข้าไปนอนนะแต่ตอนนี้ก็คือแบบกระจุยเข้าไปแล้ว ง่ำง่ำชอบไหม เฮ้ยตัวนี้ชอบอย่างนี้แบบ เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วอ่ะมาดูดีกว่านะครับว่าถ้าอุ๋งอุ๋งเข้ามาเนี่ยเห็นว่าง่ำง่ำอยู่ในบ้านเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น มาแล้วผมทั้งสองตัว ง่ำง่ำโอ้โหมาถึงก็ฟัดกันเลยมานี่ นี่นี่ มาถึงทั้งสองตัวก็ฟัดกันเลยพออยู่กันสองตัวก็ฟัดกันเลยแบบว่าไม่ต้องมีเจ้าของหมาทั้งสองตัว บ้านไม่ต้องมี นี่อุ๋งเข้ามา ง่ำง่ำ กระโดดกระจุยกระจายนี่ง่ำง่ำเข้าบ้านเข้าง่ำง่ำง่ำหนีหนีเข้ามาในบ้าน อุ๋งมานี่ พอเราอุ้มอุ๋งง่ำก็สนใจง่ำเข้ามาในบ้านนะเข้าไหมกัด เข้าบ้าน เดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาอะไรสักอย่างไปล่อดีไหมมาแล้วโดนล้อมแล้ว ไอตัวนี้ก็กระโดดถีบบ้านอย่างตอนนี้เราได้ขนมหมานะครับผมเป็นเหยื่อล่อนะอันนี้คล้ายๆทิชโชอ่ะอุ้งกับอยากใครอยากได้ใครอยากได้รอใครอยากได้รอให้ชิมกันคนละชิ้นงามๆอร่อย มาชิ้นต่อไปใครอยากได้ต้องแย่งกัน รอ อุ้งรอง่ำรอ โอเคใครอยากได้ต้องเราจะให้มันเห็นว่าเราใส่เข้าในบ้านอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านเอาไม่เห็น อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้ไม่รู้ นี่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  อุ๋งเห็นแล้วเอ้ยง่ำเห็นแล้วอุ๋งนี่นี่อยู่ในนี้อยู่นี่เข้าไปเข้าไปอุ๋ง โยนเข้าแล้วเข้าไปไม่เข้าคือตัวที่ได้กินตัวเดียวคือเจ้าง่ำง่ำเพราะว่าอุ๋งไม่เข้าอ่ะดูนะทุกตัว ดูนะ เราจะใส่เข้ามาในบ้านรอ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  รอรอรอ ดูนะรอนะรอนะไปเข้าไป <laughs> อีกตัวไม่ได้กินคือถ้าเกิดใครเข้าบ้านจะได้กินดูคือตัวนี้ได้กินตัวเดียวเลยอุ๋งไม่รู้น่าสงสารตอนนี้ไม่ฉีกครึ่งนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ๋งเข้ามา อุ๋งเข้ามาแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามา อุ๋งไม่กล้าเข้าตัวหนึ่งคือไม่ได้กินเลยโอ้น่าสงสาร โอ้ตัวที่ได้กินคือง่ำง่ำของใครเจ้าของบ้านน่าจะเป็นง่ำง่ำนะฮะถ้าอยากจะให้แบบว่าอุ๋งมีบ้านน่าต้องซื้ออีกอันหนึ่งแบ่งให้ ง่ำง่ำอ่ะง่ำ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 เก่งมากง่ำง่ำรู้งานง่ำง่ำเข้าไป เข้าไปแล้วนะครับก็สรุปคือตอนแรกคิดว่าหมาแบบทั้งสองตัวจะเข้าไปอยู่ได้นะแต่แบบบ้านมันก็เล็ก น่าจะอยู่ได้ตัวเดียวเพราะว่าบ้านมันเล็กเล็กมากแต่ว่าหมาตัวเล็กไงน่าอยู่ได้สองตัวนะเพราะปกติทั้งสองตัวไปนอนใต้โซฟาเอาเข้าไปแล้ว ในที่สุดอุ๋งก็รู้แล้วว่านี่มันเข้าไปได้ อ่ะ อุ๋งอุ๋งเข้าไปอีกรอบนึง อ่ะ <laughs> คืออุ๋งเพิ่งออกมาพอเราโยนขนมเข้าไปปุ๊บง่ำก็มุดเข้าไปเลย บ้านหลังนี้ก็ เป็นบ้านง่ำๆไปเร็ว ส่วนอุ๋งก็แบบเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเรียบร้อยแล้วผมเข้าไปสองตัวแต่เข้าแค่แป๊บเดียวอย่างน้อยก็แบบ ทั้งสองตัวก็น่าจะรู้ว่าเนี่ยเข้าไปได้ตอนกลางคืนมันอาจจะเข้าไปนอนนะถ้าเกิดไม่ลากบ้านไปฟัด ผมกลัวมันจะลากบ้านแบบไปฟัดกระจุยเป็นตุ๊กตา นะครับโอเคครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะแบบว่าได้รู้จักน้องหมาสองตัวนะฮะเป็นครอบครัวใหม่ของบ้านแอกิก็คือเจ้าอุ๋งอุ๋งอุ๋งมานี่นะนะครับตัวนี้เป็นตัวเมียนะ น่ารักนะครับผมครับอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าง่ำง่ำนะฮะง่ำง่ำนี่ เอาจริงๆคือเรียกไม่ค่อยมานะ มันเป็นแบบเป็นหมาขี้เกียจต้องมีของกินมีอะไรสักอย่างมาล่อนะตัวนี้แบบฟูฟูปุยปุยแล้วจูโน่ก็บีเอาแล้วอุ๋งมองจูโน่แล้วตัวนี้ก็บอกอยากจะลงไปเล่นด้วยจูโน่ร้องเพลงใส่ ง่ำง่ำไล่ทุกตัวลุมทุกตัวลุมทุกตัวลุม ไม่เป็นไรฮะก็ยังไงก็คลิปนี้ ก็น่าจะมาแค่นี้แหละให้ดูบ้านหลังใหม่แล้วก็เปิดตัวเจ้าอุ๋งและเจ้าง่ำอยากให้เพื่อนๆชอบตัวไหนอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมถ้ามีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้น้องหมาได้มาออกแบบเฉิดฉายกันอีกครั้งนะครับผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะคลิปนี้สวัสดีครับผมไปนะบ๊ายบายมาปิดกล้องหน่อยเร็วง่ำอุ๋งอุ๋ง ตอนนี้ช่อง AiiRKi Channel มีระบบผู้ติดตามรายเดือนแล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มสมัครนะครับสนับสนุนแอร์กิ150 บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตราสัญลักษณ์เจ้าแอร์กุยหน้าชื่อนะครับเวลาคอมเมนต์บน YouTube และที่สำคัญนะครับผมแอร์กิจะทำการส่งของที่ระลึกให้เพื่อนๆทุกคนในทุกเดือนเลยนะครับผมสำหรับผู้ติดตามนะขอบคุณมากนะครับ